สวัสดีครับสองดอกครับสองดอกนะฮะยังจำกันได้ใช่ไหมฮะ <laughs> เมื่อเช้านี้ฮะนั่งบานจูจ้อให้โชคท่านนะอยู่ที่หน้าเซเว่นนะครับนะฮะพอดีมีโปรแกรมนะครับพอประมาณสัก พักใหญ่ๆนะฮะ มีโปรแกรมนะครับดอกสองก็จะพาดอกหนึ่งไปหาหมอนะฮะอยู่ที่เมืองพิจิตรนะครับไม่บอกนะครับว่าเป็นอะไรนะครับส่วนตัวส่วนตัวนะฮะ อีหมูนี้รู้สึกว่าดอกสองเขาจะเอาใจใส่นะ ผิดปกตินะปกติแล้วเมื่อก่อนก็ธรรมดาธรรมดาเรานะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาเอาใจใส่ดอกหนึ่งมากๆเลยนะสำหรับดอกสองนะครับนะเดี๋ยวจะต้องซอมบึงนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ <laughs> นะครับ พอไปหาหมอนะครับก็ จะเตลิดไปนู่นเลยนะไปเข้านัด เขาตะพันนาคนะครับวันนี้เป็นเย็นของวันเสาร์นะครับนะฮะยังไงแล้วก็ถ้าหากว่าฝันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่ตลาดนัดนะครับนะฮะ ช่วงบ่ายมหาค่ำนะครับที่เขาตะพันนาคนะครับนะแล้ววันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้เป็นวัน อาทิตย์นะฮะช่วงเช้า ดอกรักทั้งสองดอกจะไปบานชูช่อให้โชคท่านที่ตลาดนัดสำนักขุนเนนช่วงบ่ายนะฮะจะอยู่ที่ตลาดนัดวังงิ้วนะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับนะฮะงวดหน้านะครับจะมีดอกสามนะฮะ มาบานชูช่อให้โชคท่านนะฮะอีกหนึ่งดอกนะครับรวมแล้วนะฮะรวมแล้วนะเป็น3ดอกนะครับนะฮะ นะฮะ เป็น3ดอกนะครับนะ ทั้ง3ดอกนะครับมีแต่รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ที่จะมอบให้ท่านนะครับยังไงแล้วก็ถ้าหากว่าท่านฝันดีนะครับก็สั่งจองได้เลยสำหรับงวดนี้นะครับลอตเตอรี่งวดนี้เป็นลอตเตอรี่งวดประจำวันที่1กันยานะปี63นะครับตอนนี้ดอกรักเพิ่งจะออกขายได้ประมาณ2วันวันนี้นะครับนะฮะ ก็ยังไงก็จองกันมานะครับถ้าหากว่า เอาเบอร์ โทรตรงดีกว่าเนาะ0872014645นะครับโทรตรงเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้รถรู้สึกว่าจะ ชะลอชะลอนิดนึงนะนึกว่ามีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร <laughs> นะครับ <laughs> ก็ยังไงแล้วก็สั่งจองกันมานะครับสำหรับลอตเตอรี่งวดนี้นะครับนะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะกับท่านที่ได้โชคกับดอกรักเมื่องวดที่ผ่านมานะครับยังไงแล้วก็สั่งจองได้เลยนะครับดอกรักทั้งสองดอกกำลังบานชูช่อ ให้โชคท่านอยู่นะครับ